รีวิวโครงการทดลองใช้ชีวิตในชนบทฮอกไกโด ห้า วันรอบฤดูหนาว สวัสดีค่ะทุกคน เดาชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ ชื่อเต็มๆของโครงการนี้ก็คือ Happy Five Days in Shippu เป็นโครงการท่องเที่ยวที่จัดขึ้นมา เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาทดลองใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองชิปุเบสึซึ่งเป็นเมืองชนบทเล็กๆในฮอกไกโด เป็นเวลาทั้งหมด ห้า วัน การจัดโครงการแต่ละรอบเราจะจัดให้ทุกคนได้ทำกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับฤดูกาลนั้นๆ ซึ่งในรอบนี้เราตั้งใจจัดขึ้นมาเพื่อให้ผู้เข้าร่วม ได้มาลองใช้ชีวิตในฤดูหนาวแบบฉบับคนฮอกไกโดโดยเฉพาะ ทุกคนจะได้พักอาศัยที่บ้านพักของเมือง ซึ่งก็อยู่ติดกับบ้านพักของชาวเมืองจริงๆ เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นว่าปกติแล้วคนแถวนี้เขาอยู่กันยังไง เราจัดโครงการนี้ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ของปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นช่วงที่ฮอกไกโดอยู่ในกลางฤดูหนาวพอดี ตามมาดูกันนะคะว่าใน ห้า วันนี้เราได้ทำอะไรไปบ้าง ในวันแรกเราจะนัดเจอกันกับทุกคนที่สถานีซัปโปโร แล้วก็จะพาทุกคนไปเข้ากิจกรรมแรก ซึ่งกิจกรรมนี้จะสามารถทำได้ในเฉพาะฤดูหนาวของฮอกไกโดเท่านั้น แนะนำกันนิดนึงค่ะ ในรอบนี้เรามีผู้เข้าร่วมทั้งหมด หก คน นั่นก็คือพี่นุ่น พี่ออย พี่โบ น้องมะเหมี่ยว พี่ดา และแพน นอกจากพี่ออยและพี่โบแล้วคนอื่นมาคนเดียวหมดเลย ซึ่งเท่ากับว่าตอนที่พวกเราเจอกันครั้งแรก ทุกคนก็แทบจะเป็นคนแปลกหน้า พูดตรงๆเลยแล้วก็แอบกังวลอยู่เหมือนกัน เพราะว่ากลัวทุกคนจะอ่อม แบบเจอกันแล้วไม่ค่อยพูดคุยอะไรอย่างนี้ แต่ผลที่ได้คือตรงกันข้ามเลยค่ะ ทุกคนกล้าพูดเล่นกันตั้งแต่ตอนที่เจอกันเลย มันเลยทำให้บรรยากาศในการตกปลาสดใส และที่สำคัญคือหลังจากที่เราพาผู้เข้าร่วมโครงการหลาย ๆ รอบ มาทำกิจกรรมที่นี่ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เราตกปลาได้หลายตัว เพราะก่อนหน้านี้ก็มีทั้งตกไม่ได้เลย แล้วก็ตกได้แค่ตัวสองตัว วันนี้คือแบบ Amazing มาก เราตกกันได้เยอะจริง ๆ นี่ขนาดพี่ดาที่เขาบอกว่าเขามีอาถรรพ์ตกปลาไม่ได้ก็ยังตกปลาได้เลย และนี่คือปลาทั้งหมดที่เราตกได้ค่ะ กิจกรรมนี้เรียกว่าการตกปลาบนน้ำแข็ง ปลาที่เราตกกันชื่อว่าปลาวากาซากิ มันจะมีขนาดประมาณปลาซิว พอครบเวลาในการตกปลาแล้ว พนักงานก็จะมาเก็บปลาของเราไป แล้วก็นำไปปรุงอาหารให้ นั่นก็คือการทำเป็นเทมปุระ นอกจากปลาที่เราตกมาแล้ว เขาก็จะมีแถมให้เรานิดหน่อย และนี่ก็คือหน้าตาเทมปุระปลาวากาซากิของพวกเราค่ะ ได้ทานปลากันพอเป็นพิธีแล้วพวกเราก็นั่งรถกลับไปยังซัปโปโร ดูสิ เหนื่อยจนพี่นุ่นหลับไปเลย ตอนที่เรามาถึงซัปโปโรนั้นหิมะตกหนักมากๆ ตกหนักจนเดินลำบากเลยล่ะ แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของผู้เข้าร่วมของเราไม่ใช่หิมะหรอกค่ะ มันก็คืออีกา อีกาที่นี่ตัวใหญ่มาก ถ้าใครมาที่ญี่ปุ่นจะต้องตกใจแน่ๆ เพราะว่าอีกาของที่เนี่ยตัวใหญ่เท่าแม่ไก่เลย ลืมบอกไปว่ากิจกรรมตกปลานี้เรามากันแค่ห้าคน คนที่ไม่ได้มาเข้าร่วมอีกหนึ่งคนก็คือแพน แพนบอกว่าสงสารปลา เลยเราพวกเราทำกิจกรรมเสร็จค่อยมานัดเจอกันอีกทีที่ซัปโปโร แล้วก็ค่อยทำกิจกรรมอื่นๆต่อด้วยกันค่ะ ดูความ happy ของทุกคนสิคะ ขัดกับคนอยู่ที่นี่มาก คนอยู่ที่นี่ทุกคนจะทำท่าแบบสู้ชีวิต ส่วนนักท่องเที่ยวอย่างเรา enjoy กับการถ่ายรูปสุดๆ พอเจอแพนและไปทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องเตรียมสัมภาระเพื่อนั่งรถไฟและมุ่งเดินทางต่อไปยังเมืองชิโปเบสึซึ่งจะเป็นฐานหลักของเราในการทำกิจกรรมครั้งนี้ แล้วด้วยความที่รถไฟ local มันมีน้อยมากๆ เราก็เลยให้ทุกคนมาลงที่เมืองฟุคากาวะก่อน เพราะที่นี่เป็นสถานีใหญ่กว่าเมืองชิปูเบสึและมีรถไฟผ่านทุกชั่วโมง จากนั้นก็โทรให้รถแท็กซี่มารับ รถแท็กซี่คันนี้จะเป็นแท็กซี่คันใหญ่ เป็นไซส์รถตู้เลย เราจะได้ใส่กระเป๋าเดินทางกันมาได้ด้วย เราจะใช้เวลาในการเดินทางด้วยรถแท็กซี่ประมาณ สิบห้า นาที และนี่ก็คือบ้านพักของเราที่เมืองชิปูเบสึค่ะ ทุกคนจะต้องนอนบ้านหลังนี้ด้วยกัน แต่ก่อนจะเข้าไปก็ต้องเคลียร์หิมะก่อนนะคะ เพราะว่าหิมะที่นี่เยอะมากๆ พอมาถึงแล้วทุกคนก็จะต้องแบ่งห้องกันว่าใครจะนอนห้องไหน ความตลกของกลุ่มนี้ก็คือบังเอิญมาก ทุกคนเตรียมของมาจากไทยแบบเพียบ เหมือนมาเปิดตลาดสินค้าอาหารไทยอะของบางส่วนก็เอามาฝากคนญี่ปุ่น แล้วก็มีอีกหลาย ๆ อย่างที่กะว่าจะมาปาร์ตี้กันที่นี่ เรานี่ตาวาวเลยค่ะ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้น เสร็จแล้วเราก็พาทุกคนไปตุนของกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตต่อ จากนั้นก็พาไปทานข้าว แล้วก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน เป็นอันจบกิจกรรมวันแรกค่ะ เข้ากิจกรรมวันที่สอง กิจกรรมวันที่สองของเรานี้ดูเหมือนจะไม่แน่น แต่จริงๆแล้วมีอะไรให้ทำเยอะมากๆค่ะ เช้ามาเราก็เริ่มต้นด้วยการเข้าคลาสวาดภาพสีฝุ่น อันนี้จะมีคุณครูคนญี่ปุ่นมาสอน เสร็จแล้วเราก็ไปอุดหนุนร้านขนมญี่ปุ่นกัน ที่เมืองชิปุเบสึจะมีร้านขนมญี่ปุ่นอยู่ร้านหนึ่งชื่อว่าร้านนิจินิจิ เรียบร้อยแล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็ไปหาซื้ออะไรมาตุนจากซูเปอร์มาร์เก็ตอีก คนนี้คือแพนค่ะ ซนมาก ชอบหักน้ำแข็งมาเล่น พอตกเย็นเราก็พาทุกคนไปทดลองเล่นกีฬาที่ชื่อว่าเคอร์ลิง เคอร์ลิงเป็นกีฬาประจำฤดูหนาว มันจะเป็น feel เหมือนเราเล่นเปตองบนพื้นน้ำแข็ง สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการทรงตัวไม่ให้ลื่นเนี่ยแหละค่ะ และแน่นอนว่าทุกคนที่มาไม่มีใครเคยเล่นมาก่อน เราก็ต้องมาเรียนรู้พร้อมกันที่นี่ มันก็มีล้มบ้างลื่นบ้างตลกโปกฮากันไป และคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือคุณครูที่มาสอนเราค่ะ ครูก็คงท้อแล้วท้ออีกอะแต่เห็นทุกคนดูเก่งๆแบบนี้ ไม่มีใครยอมแพ้เลยค่ะ แต่ละคนก็คือสู้มากๆ คือแรกๆมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ แต่ถ้าทำซ้ำไปซ้ำมาหลายๆรอบ เราก็จะเริ่มเก่งขึ้น ก็จะเริ่มสไลด์ไปได้ไกล แถมยังทรงตัวได้โดยไม่ล้ม แต่พอเก่งแล้วพวกเราก็ต้องข้ามไป step ต่อไป นั่นก็คือการสไลด์ตัวไปพร้อมกับการเสิร์ฟลูกหิน แรกๆถ้าไม่ชินก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนนี้คือท่าที่ถูกต้องตามที่คุณครูสอน การสไลด์ตัวไปจะต้องตรง มั่นคง แล้วก็เสิร์ฟลูกไปในจุดที่เราต้องการได้ ส่วนมือใหม่อย่างพวกเรานั้น แค่สไลด์ไปโดยที่ไม่ล้มได้ก็เก่งแล้วค่ะ มาดูตัวอย่างของเพื่อนๆเรากัน คนนี้ก็คือพี่นุ่น แอดมินเพจหมูลั่นกินเที่ยว ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะคะ แล้วถ้าถามว่าใครเก่งที่สุดในกลุ่มนี้ก็น่าจะเป็นแพนค่ะ แพนทรงตัวได้ดีแล้วก็ท่าสวยมาก แล้วยังเสิร์ฟลูกได้ตรงอีก แต่โดยภาพรวมนั้นถึงเราจะล้มลุกคลุกคลานกันไปบ้าง แต่พอได้เล่นด้วยกันมันก็ feel เหมือนเล่นกับเพื่อน ก็เลยไม่ซีเรียสเรื่องที่ตัวเองล้ม ดูสิคะ หัวเราะกันใหญ่ หลังจากลองเล่นเคอร์ลิงกันจบแล้ว พวกเราก็จะมีมินิเกมกัน เป็นการแข่งเกมแบบเล็กๆ น่ารักน่ารักเพื่อให้ทุกคนได้รู้จักการเล่นเคอร์ลิงมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้จักวิธีนับแต้ม เวลาไปดูเขาแข่งในทีวีจะได้เข้าใจค่ะ กีฬาชนิดนี้ส่วนใหญ่จะเล่นได้เฉพาะในหน้าหนาวเท่านั้น เพราะการจะทำลานเคอร์ลิงและการดูแลรักษาก็ใช้เงินมากพอสมควรเลยค่ะ และต้องรักษาอุณหภูมิข้างในนี้ให้มีอากาศประมาณ สอง องศาด้วย แล้วบังเอิญว่าวันนั้นมีเทศกาลใหญ่ประจำปีพอดี นั่นก็คือเทศกาลโคมไฟกระดาษที่เมืองทาคิคาวะ เราเลยพาทุกคนไปเที่ยวเลย แล้วมันก็ยิ่งใหญ่อลังการมากๆค่ะ โคมไฟก็เยอะ ในงานก็คึกคัก รู้สึกว่าโชคดีจังเลยที่เราจัดโครงการในช่วงที่เขามีเทศกาลพอดี เพราะงานนี้จัดแค่ปีละหนึ่งวันเท่านั้นเองค่ะ โคมไฟเหล่านี้เป็นโคมไฟกระดาษที่ชาวเมืองทาคิคาวะเขาเป็นคนช่วยกันทำ นอกจากจะได้เห็นถึงความสวยงามแล้ว ยังได้เห็นถึงความสามัคคีของชาวเมืองอีกค่ะ จบจากเทศกาลเสร็จพวกเราก็กลับบ้านมาทำอาหารกินกันต่อ คืออาหารในเทศกาลมันเป็นแค่ของกินเล่นเลยไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ นี่เลยค่ะหม้อไฟเผ็ดๆร้อนๆ ตัดเลี่ยนกับอาหารญี่ปุ่น แล้วก็ได้กินเผ็ดให้หายอยากด้วย feel กินข้าวกับครอบครัวมากค่ะ ไม่มีใครถือตะเกียบกลางเลย
เดือด
ในวันที่สามเราเริ่มต้นกันด้วยกิจกรรมเบาๆสบายๆ นั่นก็คือการเรียนรู้วัฒนธรรมญี่ปุ่นผ่านการเขียนพู่กัน ซึ่งในกิจกรรมนี้เราได้คนญี่ปุ่นที่อยู่ชมรมเขียนพู่กันมาช่วยด้วย ใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมง แต่รู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปเร็วมากค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปเข้าคลาสทำโซบะกันต่อ โซบะคือเส้นชนิดหนึ่งของญี่ปุ่น ทำจากแป้งโซบะ แป้งสาลีและน้ำผสมกัน แน่นอนว่าในคลาสนี้ก็ไม่เคยมีใครทำมาก่อน แต่ถึงจะไม่มีประสบการณ์ทุกคนก็ตั้งใจทำ แล้วก็ได้โซบะออกมาตามที่คุณครูสอน คนที่สอนเราในคลาสนี้ เป็นคนญี่ปุ่นชาวเมืองชิปุเบสึที่เป็นสมาชิกชมรมทำโซบะ ในการทำเส้นโซบะนี้จะเริ่มจากการนวดแป้ง จากนั้นก็นำเส้นมารีด ให้ได้ความยาวตามมาตรฐาน แล้วก็ค่อยมาหั่นเส้น ประสบการณ์จากการจัดคลาสมาหลายครั้ง ก็ทำให้เรารู้ว่าการทำหนึ่งคนต่อหนึ่งเซตนั้น ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลย ครั้งนี้เราเลยปรับให้จับคู่กันแล้วก็ทำหนึ่ง station ซึ่งก็เป็นการแก้ปัญหาที่ดีมาก เพราะเราจะได้ช่วยผลัดกันทำ ไม่เหนื่อยมากเกินไป แถมปริมาณโซบะที่ได้ก็จะได้ช่วยกันกินได้ด้วย เพราะว่าถ้าคนละเซตมันจะเยอะเกินไปค่ะ ขั้นตอนที่ยากที่สุดน่าจะเป็นขั้นตอนในการหั่นเส้น เพราะกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ เราจะต้องรีดแป้งให้บางมากๆ อยู่ที่ความหนา หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร ทำให้แป้งของเราค่อนข้างที่จะ sensitive แตะมากก็ขาด แถมตอนหั่นยังต้องหั่นให้มีความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรเหมือนกันด้วย แต่ถึงจะยากยังไงพวกเราก็ผ่านกันไปได้ด้วยดีค่ะ แถมยังหั่นสวยด้วยนะ โซบะที่พวกเราทำทั้งหมด เราสามารถนำกลับไปทานได้ด้วย แต่ว่ามันเป็นเส้นสดก็เลยต้องรีบกิน ทำโซบะเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราก็ไปทานอาหารกลางวันกัน จากนั้นก็มาถ่ายรูปเล่นในเมือง แล้วก็ไปเล่นแพยางหิมะ เราลืมถ่ายวิดีโอตอนที่ทุกคนเล่นไว้นะคะ มีแต่ถ่ายรูป แล้วตอนที่เราเล่นน่ะหิมะตกหนักมาก คือแทบมองอะไรไม่เห็นเลย ทุกคนบอกว่าสนุกมากค่ะ พอเล่นแพยางกันเสร็จเราก็เกิดอยากเล่นสไลเดอร์หิมะกันขึ้นมา พอเห็นว่าพวกเราไม่มีแผ่นรองสไลด์ คนญี่ปุ่นก็อาสาไปเอามาให้ค่ะ แล้วเนี่ยเขาต้องเดินข้ามถนนไปเอามาให้เลยนะ ใจดีมาก คนญี่ปุ่นบอกว่าแผ่นลากเลื่อนนี้เขามีแต่ไซส์เด็ก ไซส์ผู้ใหญ่ไม่มีนะ แต่พวกเราก็ไม่หวั่นค่ะ เล่นได้หมด คนที่กล้าทดลองเล่นคนแรกก็คือพี่ออย สรุปแล้วเนินนี้ไม่รอดค่ะ หิมะเยอะเกินไป ความน่ารักของทุกคนในกลุ่มนี้ก็คือทุกคนมีความสุขง่ายมากๆ แค่นอนลงไปกลิ้งบนหิมะทุกคนก็หัวเราะกันแล้ว คือมันเป็น moment ที่ดีมากๆเลยค่ะ มองไปแล้วก็รู้สึกว่าเออดีจังที่เราจัดโครงการให้ทุกคนได้มาเจอกันแบบนี้
อ่ะเบื้องหลังนะคะโห
นี่จะยุบไปถึงใจโลกแล้วเนี่ย
ก็เราตัวเบาอ่ะ
มา มายืนตรงนี้ใกล้ๆกันมา
หลังจากนั้นพวกเราก็มีกิจกรรมไปใส่ชุดยูกะตะกันต่อ กิจกรรมนี้เป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก เพราะว่าปกติแล้วคนญี่ปุ่นเขาไม่ใส่ชุดยูกะตะในหน้าหนาวกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นชุดสำหรับฤดูร้อน เพราะฉะนั้นเวลาที่พวกเราใส่แล้วออกมาถ่ายรูปเนี่ย คนญี่ปุ่นเขาจะหยุดมองกันเต็มเลย บางทีก็ถึงกับจอดรถมองเลยนะคะ แต่เพื่อรูปสวยแล้วไม่มีใครแคร์เลยค่ะ เพราะว่ารูปกับวิดีโอที่ถ่ายมาได้คือสวยมาก คือยูกะตะมันมีความเป็นสีสันแล้วมันตัดกับหิมะ เราถ่ายรูปเล่นกันตั้งแต่ฟ้าสว่างยันฟ้ามืดเลย พอมาถึงตอนนี้ทุกคนก็เริ่มหิวกันแล้วค่ะ กิจกรรมต่อไปของพวกเราก็ยังไม่ถอดชุดยูกะตะนะคะ เราจะต้องทำข้าวปั้นกันต่อ ทางคุณยายที่ใส่ชุดให้เราเขาก็เลยมัดแขนเสื้อให้ แล้วก็ทำข้าวปั้นให้พวกเราดูก่อน ก่อนที่จะให้พวกเราเริ่มลงมือทำเอง ข้าวปั้นถือว่าเป็นอาหารที่ basic มากๆของญี่ปุ่น สำหรับคนไทยอย่างพวกเราแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่ๆมาก และการได้มาเรียนรู้แบบ original แบบนี้ ก็ทำให้ได้บรรยากาศมากๆเลยค่ะ และข้าวปั้นที่พวกเราทำก็เป็นข้าวปั้นที่เราจะเอามากินกับอาหารเย็นวันนี้ อันนี้ใส่ยูกะตะถ่ายรูปเฉยๆนะคะ เพราะว่าตอนกินจริงๆเนี่ยเราถอดชุดกันก่อนค่ะ กลัวเสื้อจะเปื้อน คนนี้คือน้องมะเหมี่ยวค่ะ เป็นน้องเล็กที่สุดของกรุ๊ป แล้วคือน้องเป็นคนตลกมาก บูลลี่พี่ๆเก่ง ขิงเรื่องอายุเนี่ยที่หนึ่ง นี่กินข้าวเสร็จเราก็มาเล่นเกมกันค่ะ แต่ละคนจริงจังมาก
เอามาเอามาทุกคนเอาเข้าใหม่หนึ่งรอบมองบริพร้อมกัน
หลวงหลวงพ่อซิง
หลวงพ่อซิ่งวัดทิ้งโค้งเออวัดทิ้งโค้ง
หลวงพ่อซิงวัดทิ้งโค้งขอนี้แบทฟิช
แบ็คฟิช แบ็คฟิช อ่าอันนี้ไก่ย่างวิเชียรบุรี
อันนี้ชื่ออะไรนะ ไก่เชียวว่างวิเชียรบุรีโอ้ยอ่ะ
อ่ะอย่ายอมเพื่อน
และก่อนจะกลับบ้านก็ไม่ลืมถามเคล็ดลับผิวสวยของคุณยาย เพราะว่าคุณยายอายุ เจ็ดสิบเจ็ด แล้ว แต่ว่าผิวยังตึงเปี้ยอยู่เลย ไว้ใครมาเข้าร่วมโครงการแล้วอยากรู้ เดี๋ยวเราจะบอกให้ฟังค่ะ เรียบร้อยแล้วก็โบกมือลาจากคุณยาย คุณยายคงเหนื่อยน่าดูเลย พวกเราซนมาก เริ่มต้นกิจกรรมของวันที่สี่ด้วยกันไปดูงานที่โรงครัวกลางของเมือง จริงๆแล้วเราอยากให้ทุกคนได้มาใช้ครัวมากกว่า แต่พอดีว่าครัวไม่ว่าง ก็เลยขอมาดูงานแทน และตอนนั้นชาวเมืองเขากำลังทำเต้าหู้กันอยู่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เดินไปไหว้พระขอพรกันที่ศาลเจ้า ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นศาลเจ้าประจำเมือง ชื่อว่าศาลเจ้าชิปปุ ตอนนั้นที่เราไปหิมะหนาฟูมากๆ แถมเวลาเราพาทุกคนไปทีไร เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่มีใครเลย คือเคยเจอคนแค่แบบครั้งเดียวเองอะ เพราะสำหรับคนญี่ปุ่นแล้วที่นี่ก็ถือว่าเป็นศาลเจ้าทั่วไป ก็เลยไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวเมืองเนี่ยแหละที่มาไหว้ในช่วงปีใหม่ ส่วนโดยปกตินั้นก็ไม่ค่อยมีใครเข้ามา พวกเราก็เลยเล่นหิมะกันได้อย่างเต็มที่ แต่เวลากระโดดไปนี่ก็ต้องระวังหน่อยนะคะ เราอยู่ที่นี่มานานเราเลยรู้ว่าตรงไหนมันมีอะไรบ้าง เลยรู้ว่าตรงนี้ปลอดภัย
หมาเหมี่ยวเข้าไปผลักเลย อย่ามาปาผลักผลักเลย เออ อย่างนั้นแหละ ต้องผลัก
และไม่ไกลจากศาลเจ้าก็มีบ้านคุณยายอยู่ คุณยายคนนี้ชื่อว่าคุณยายทาคาซากิ อายุประมาณ แปดสิบ ปีแล้ว อันนี้เราขอคุณยายเข้ามาดูการดองผักแบบคนฮอกไกโดค่ะ อันนี้ request มาเป็นพิเศษเลย เพราะว่าพี่โบขอ พี่โบทำงานเกี่ยวกับอาหารอยู่ที่ออสเตรเลีย เลยอยากจะได้ความรู้จากทางญี่ปุ่นเพื่อไปปรับใช้ที่นู่น และนี่ก็คือการดองผักแบบคนฮอกไกโดค่ะ เขาจะดองผักกันก่อนที่หิมะจะตก ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักที่ปลูกเอง บ้านคุณยายมีดองสามอย่าง คือดองโคจิ กากเหล้า และน้ำส้มสายชูวางถังเอาไว้ข้างนอกบ้านในจุดที่เราจำได้ จากนั้นก็ปล่อยให้หิมะตกใส่เลย อันนี้เราเกรงใจคุณยายนะคะ ก็เลยขอแค่ดูเฉยๆ แต่คุณยายน่ารักมากๆ ชวนพวกเราเข้าบ้านด้วย ซึ่งโดยปกติแล้วคนญี่ปุ่นจะไม่ค่อยเชิญใครเข้าบ้านนะคะ ถือว่าคุณยายไว้ใจพวกเรามากๆเลย นอกจากจะเตรียมผักดองให้พวกเราได้ลองทานแล้ว ยังมีชาร้อนๆให้เราดื่มคลายหนาวอีก นี่ก็คือผักดองสามอย่างที่ดองอยู่ใต้หิมะเมื่อกี้ค่ะ กลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มแรกและกลุ่มเดียวที่ได้เข้าบ้านคุณยายและหลังจากนี้ก็คงไม่มีคอนเทนต์แบบนี้แล้ว เพราะว่าคุณตาเพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นานมานี้เองค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับคุณยายด้วยนะคะ เสร็จธุระจากบ้านคุณยายแล้ว พวกเราก็กลับมาทำอาหารกลางวันต่อกันที่บ้าน อย่างที่บอกไปในต้นคลิปนะคะ ว่ากลุ่มนี้เขาเตรียมอาหารมาจากไทยเยอะมากๆ เราก็เลยได้กินอาหารแนวไทยๆกัน รสชาติก็คือแซ่บนัวถึงใจมากค่ะ คือในกลุ่มนี้นอกจากพี่นุ่นกับแพนแล้ว ทุกคนก็อยู่ต่างประเทศกันหมดเลย น้องมะเหมี่ยวทำงานอยู่ที่ประเทศลาว ส่วนพี่โบกับพี่ออยก็อยู่ออสเตรเลีย เราเองก็ไม่ได้กลับไทยนาน ได้มากินอาหารไทยแบบนี้เราก็หายคิดถึงเลยค่ะ หลังจากที่ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็เดินมาถ่ายรูปเล่นกันที่สถานีชิปูเบสึ สถานีนี้จะเปิดให้บริการจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของปี สองพันยี่สิบหก นี้นะคะ จริงๆก็อยากจะนั่งรถไฟละค่ะ แต่ว่ารอบรถมันน้อย เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นนั่งรถบัสแทน และจุดหมายปลายทางของเราก็คือเมืองอาซาฮิคาวะ เมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสองรองลงมาจากซัปโปโร ซึ่งเมืองอาซาฮิคาวะนี้อยู่ห่างจากเมืองชิโบเบสึไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น เราพาทุกคนไปเล่น game center เพื่อเป็นการผ่อนคลาย แต่ไม่รู้ว่าเป็นการผ่อนคลายหรือเปล่านะ เพราะว่าพอมันคีบไม่ได้แล้วก็คือหัวร้อนเลยค่ะ เอ็นดูน้องมะเหมี่ยวมากอ่ะ นี่คือพยายามจะคีบตุ๊กตารูปหน่อไม้มานะ แต่ในทางกลับกันคือพี่นุ่นและแพนได้เยอะมากค่ะ คือสองคนนี้เขาเป็นเซียนอยู่แล้ว เหมือนแบบว่าการคีบได้นี่คือเป็นเรื่องปกติ เลยได้กลับบ้านกันไปคนละสองสามตัว ส่วนพวกเราที่คีบอะไรไม่ได้เลยก็ขอมาเล่นอย่างอื่นก่อนดีกว่า จากนั้นก็ปิดท้ายด้วยการไปถ่ายรูปสติกเกอร์กัน feel เหมือนได้เที่ยวเล่นกับเพื่อนมากค่ะ ตลกโปกฮาสุดๆ เล่นสนุกกันเต็มที่แล้วก็ถึงเวลากลับเมืองชิโบเบสึกันแล้วค่ะ ขาไปเราเดินทางกันด้วยรถบัส แต่ขากลับเราต้องกลับกันด้วยรถไฟ เพราะว่ารถบัสมีรอบจำกัด ส่วนรถไฟจะวิ่งจนถึงดึกเลย พอกลับมาถึงบ้านก็ยังไม่จบค่ะ ยังมาหาทำอะไรกันกินอีก บอกเลยนะคะ จบทริปนี้แล้วอ้วนกลับไปกันทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะ หม้อไฟยามดึก เครื่องคือฉ่ำมากๆ กลุ่มนี้คือจริงจังทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำกิจกรรมเล่นหรือว่ากิน เผลอแป๊บเดียวก็เข้าสู่วันที่ห้าแล้วค่ะ วันนี้รู้สึกทุกคนเงียบเหงาเป็นพิเศษ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนกันไหม แต่เรารู้สึกไม่อยากให้ทุกคนกลับเลยค่ะ รู้สึกเหมือนต้องบอกลาเพื่อนยังไงไม่รู้ เราพาทุกคนมาที่สถานีรถไฟชิปุเบสึ จากนั้นก็ต่อรถไฟจากชิปุเบสึไปยังฟุคากาวะ แล้วก็จะต่อรถจากฟุคากาวะไปยังซัปโปโร การลาจากในวันที่ห้านี้ก็ค่อนข้างเศร้าค่ะ เพราะว่าพวกเราอยู่ด้วยกันมาตั้งสี่คืนห้าวันแน่ เป็น feel นักเรียนเข้าค่ายที่เริ่มสนิทกันมากๆแล้ว แล้วในตอนที่ทุกอย่างกำลังไปได้ดีเราก็ต้องบอกลากัน ก็จะมีความเหงาๆหน่อยอะเนาะ แต่เราก็รู้สึกประทับใจนะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้พาทุกคนมาเจอกัน มารู้จักกัน หวังว่าทุกคนจะได้มิตรภาพดีๆ แล้วก็ความทรงจำดีๆกลับไปนะ ขอให้ทุกคนโชคดีและเดินทางปลอดภัยค่ะ